สวัสดีครับ Thailand Top 10 ภูมิใจเสนอ 10 โรงแรมเด็ดในย่านแพร่ ที่มีทั้งความเก่าแก่และทันสมัยให้เลือกสรร ถ้าคุณอยากได้ที่พักสุดน่ารัก บรรยากาศอบอุ่น หรือจะเป็นที่พักดีไซน์เก๋ๆ ก็มีให้ครบหมด แค่ติดตามดูจนจบรู้ไหมครับว่า โรงแรมไหนได้อันดับหนึ่ง มาติดตามกันเลย
อันดับที่ 10 โรงแรมแพร่นครา เป็นที่พักที่มีเสน่ห์ในเมืองที่คุณต้องลองสัมผัส แม้ว่าห้องพักจะเก่า แต่ยังคงมอบความสะดวกสบาย ด้วยขนาดห้องที่กว้างขวาง และระเบียงใหญ่ ให้คุณนั่งชมวิวได้อย่างเพลิดเพลิน นอกจากนี้ยังมีบริการเช็คอินตลอด 24 ชั่วโมง ที่สะดวกสบายสำหรับผู้ที่เดินทางมาถึงดึก และถึงแม้ว่าภายในห้องจะมีการปรับปรุงบ้าง แต่ยังคงมีความเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร เช่น พระคัมภีร์ที่ยังคงมีอยู่ในห้องพัก ที่ทำให้คุณรู้สึกถึงบรรยากาศเก่าแก่ของโรงแรมนี้ โรงแรมแพร่นคราจึงเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการพักผ่อนระยะสั้นในบรรยากาศ ที่มีความเป็นท้องถิ่นและอบอุ่น
Let's go!
อันดับที่ 9 ขอแนะนำ โรงแรมแม่ยมพาเลสที่ตั้งอยู่ในตัวเมืองบรรยากาศเก่าแก่ และมีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ งานไม้ที่สวยงามทำให้รู้สึกถึงความคลาสสิก ภายในห้องพัก มีมุมมองที่งดงาม เห็นภูเขาแบบพาโนรามาทำให้คุณได้สัมผัสความเป็นธรรมชาติอย่างใกล้ชิด แม้จะมีลิฟต์ขนาดเล็ก และการตกแต่งที่ดูเก่าแก่ แต่ก็มีสระว่ายน้ำที่สะอาด และบริการที่ดีเยี่ยมจากพนักงานที่เป็นมิตร พร้อมให้คำแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเต็มที่ ห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำที่น่าใช้งาน และโซฟาไม้สักที่สวยงาม เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นและผ่อนคลาย โรงแรมนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการหลีกหนีความวุ่นวาย มาสัมผัสความสงบและความเป็นส่วนตัวอย่างแท้จริง
Let's go!
อันดับที่ 8 ขอแนะนำโรงแรมภูมิไทยการ์เด้นที่พักที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และบรรยากาศ น่ารัก พนักงานทุกคนที่นี่ ยิ้มแย้ม และพร้อมให้บริการอย่างเป็นกันเองสระว่ายน้ำสะอาด และสดชื่น ช่วยให้คุณได้ผ่อนคลาย หลังจากการเดินทาง อาหารเช้าหลากหลายเมนูอร่อย โดยเฉพาะข้าวต้มทรงเครื่อง และน้ำพริกหนุ่มที่ไม่ควรพลาด ห้องพักสะอาดและเงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อน แม้จะมีบางจุดที่ควรปรับปรุง แต่บรรยากาศโดยรวม และความใส่ใจจากพนักงานทำให้การเข้าพักที่นี่เต็มไปด้วยความประทับใจ หากคุณกำลังมองหาที่พักที่คุ้มค่าและบริการดี โรงแรมภูมิไทยการ์เด้นคือตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด
Let's go!
อันดับที่ 7 โรงแรมเฮือนนานาจอมสวรรค์ เป็นที่พักที่น่าสนใจในตัวเมือง ด้วยทำเลที่สะดวกสบายไม่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยวหลักการรีโนเวท ที่ทำให้บรรยากาศภายในห้องพักดูสดใหม่และน่าอยู่ พร้อมทั้งสระว่ายน้ำที่เหมาะสำหรับทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ที่นี่มีอาหารเช้าอร่อย และพนักงานบริการดี ที่น่าประทับใจ คือ ห้องพักกว้างขวางทำให้คุณรู้สึกสะดวกสบาย แม้จะมีบางจุดที่ต้องปรับปรุง แต่โดยรวมแล้วเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับการพักผ่อนแบบสบายๆ และเหมาะสำหรับการเข้าพักเพียงคืนเดียว หรือหลายคืนก็ตาม
Let's go!
อันดับที่ 6 ขอแนะนำ โรงแรมมัดคำบูทีคโฮเทล ที่ตั้งอยู่ในใจกลางเมืองแพร่ ด้วยบรรยากาศที่เรียบง่าย แต่มีเสน่ห์ ห้องพักสะอาด และแอร์เย็นสบาย เหมาะสำหรับการพักผ่อนอย่างแท้จริง อาหารเช้าเพียงพอ มีข้าวต้มไข่ต้ม และขนมปังปิ้ง ที่ทำให้เริ่มวันใหม่ได้อย่างสดชื่น อีกทั้งการบริการของพนักงานที่เป็นมิตรและช่วยเหลือดี ทำให้ที่นี่เป็นที่พักที่น่าสนใจสำหรับนักเดินทางที่ต้องการความสะดวกสบายในราคาที่คุ้มค่า ลองแวะมาสัมผัสบรรยากาศสบายๆที่โรงแรมมัดคำแล้วคุณจะหลงรัก
Let's go!
อันดับที่ 5 โรงแรมเฮือนนานาบูติคอ เป็นที่พักที่มีบรรยากาศร่มรื่น และสงบเงียบห้องพักกว้างขวาง พร้อมเตียงนุ่มที่จะทำให้คุณหลับสบาย ตู้เย็นใหญ่ และไฟฉายในห้องพัก เพิ่มความสะดวกสบายให้กับการเข้าพัก อาหารเช้ามีให้เลือกหลากหลาย และพนักงานบริการเป็นมิตรยิ้มแย้ม พร้อมแนะนำให้คุณได้เลือกสรรเมนูที่ตรงใจ นอกจากนี้ยังมีที่จอดรถสะดวกสบาย ทำให้การเดินทางไม่เป็นปัญหา ถ้าคุณกำลังมองหาที่พักที่ผสมผสานความเป็นไทยในบรรยากาศ ที่น่าผ่อนคลายโรงแรมนี้อาจเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ
Let's go!
อันดับที่ 4 โรงแรมฤทธิบูรณ์วินเทจ ที่พักสุดคลาสสิกในจังหวัดแพร่ที่ต้องไม่พลาด ห้องพักกว้างขวางสะอาด และตกแต่งอย่างมีสไตล์ พร้อมกลิ่นหอมอ่อนๆ ที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายบรรยากาศภายนอกสวยงาม โดยเฉพาะในยามเย็นที่สามารถนั่งพักผ่อนบนระเบียงได้อย่างสบาย อาหารเช้าอร่อยมีให้เลือกหลากหลาย ทั้งข้าวต้มและเมนูอื่นๆ พนักงานบริการด้วยรอยยิ้ม และใส่ใจในรายละเอียดทำให้รู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน หากคุณกำลังมองหาที่พักที่ทั้งสวยและสงบ แนะนำให้มาพักที่นี่เลยค่ะ
Let's go!
อันดับที่ 3 โรงแรม Hug Inn Phrae เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ต้องการพักผ่อนในเมืองแพร่ ห้องพักกว้างขวาง สะอาด และสะดวกสบายมาก มาพร้อมกับอาหารเช้าให้เลือกหลากหลาย และบริการที่ยอดเยี่ยมจากพนักงานที่น่ารัก ห้องน้ำและห้องพักได้รับการดูแลอย่างดี ทำให้รู้สึกปลอดภัยและผ่อนคลาย สถานที่ตั้งก็เยี่ยมใกล้ตลาดที่สามารถแวะซื้อของฝากได้ง่าย หากคุณกำลังมองหาที่พักที่ครบครันในบรรยากาศที่น่ารัก Hug Inn Phrae คือตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด
Let's go!
อันดับที่ 2 โรงแรมเฮือนขันทอง เป็นที่พักที่น่าสนใจใจกลางเมือง ที่มาพร้อมกับบรรยากาศอบอุ่น และการบริการที่ดีเยี่ยม ห้องพักตกแต่ง สวยงามสะอาด และมีความเป็นส่วนตัวพร้อมเตียงนอนนุ่มสบาย ที่จะทำให้คุณหลับสนิท หลังจากวันอันเหน็ดเหนื่อย ที่นี่ยังมีสระว่ายน้ำให้คุณได้ผ่อนคลาย และอาหารเช้าที่หลากหลายรสชาติ อร่อยเหมาะสำหรับทุกคน รวมถึงพนักงานที่คอยดูแลอย่างใส่ใจ ทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน แม้จะมีข้อจำกัดบางประการ แต่การเข้าพักที่เฮือนขันทอง ยังคงเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำและควรค่าแก่การกลับมาอีกครั้ง
Let's go!
อันดับที่ 1 โรงแรม บ้านไออินสปาย ที่พักสุดน่ารักในเมืองแพร่ ที่นี่มีห้องพักกว้างขวางสะอาด และตกแต่งอย่างเรียบง่าย แต่สวยงาม มีฟังก์ชันครบครัน แถมยังมีห้องสมุดชั้น2สำหรับคนรักการอ่านอีกด้วย ที่ตั้งของโรงแรมเงียบสงบให้ความเป็นส่วนตัว เหมาะสำหรับการพักผ่อนอย่างแท้จริง พนักงานบริการด้วยรอยยิ้ม และมี service mind ที่ดีมาก คุณจะรู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน นอกจากนี้ยังอยู่ใกล้ 7-11 และโรงพยาบาล ทำให้การเดินทางสะดวกสบาย ไม่ควรพลาดที่จะมาใช้บริการที่นี่เลยค่ะ
ถ้าคุณรู้จักโรงแรมเด็ดๆในย่านนี้ อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วย กดติดตามไว้เลย จะได้ไม่พลาด 10 อันดับเด็ดๆที่คุณอาจยังไม่เคยรู้